เสมหะติดคอขากไม่ออก ไม่ใช่เสมหะ แต่เป็นกรดจากกระเพาะ สาเหตุที่ซ่อนอยู่
เคยรู้สึกไหมครับว่าเหมือนมีอะไรติดคออยู่ตลอดเวลาเลย เป็นความรู้สึกที่น่ารำคาญมาก แล้วน้ำก็ล้างไม่ออก วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่ ใช่เลยครับ อาการที่ว่าเนี่ยก็คือความรู้สึกเหมือนมีเสมหะเหนียวเหนียวๆข้นๆ ติดอยู่ที่คอ ต้องคอยกระแอมไอก่อนจะเริ่มพูด หรือบางทีก็รู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรสักอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่ว่าจะพยายามกลืนน้ำลายสักกี่ครั้งก็แล้วแต่ แล้วแน่นอนเลยคำแนะนำแรกที่มักจะได้ยินก็คือ ดื่มน้ำเยอะๆสิ คอแห้งหรือเปล่า แต่เชื่อไหมครับว่าหลายคนกลับพบว่าต่อให้ดื่มน้ำเข้าไปเป็นลิตรๆเลยนะ ความรู้สึกนั้นมันก็ยังอยู่ หรือในบางกรณีอาจจะแย่ลงด้วยซ้ำไป เอ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ เหตุผลง่ายๆเลยครับ ก็เพราะว่าน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดาเนี่ย มันไม่สามารถล้างผู้บุกรุกตัวจริงที่มันเกาะติดหนึบอยู่ในลำคอของเราออกไปได้นั่นเอง เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับตัวการที่ซ่อนอยู่นี่กันดีกว่า สิ่งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เสมหะธรรมดานะครับ ไม่ใช่น้ำมูกจากภูมิแพ้ด้วย แต่มันคือสารเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเพปซิน เพปซิน มันก็คือเอนไซม์ย่อยโปรตีนครับ พูดง่ายๆ ก็เหมือนทหารที่ควรจะประจำการอยู่ในกระเพาะอาหารของเราเท่านั้น หน้าที่หลักของมันคือย่อยสลายโปรตีนจากอาหารที่เรากินเข้าไป แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็ตอนที่ทหารคนนี้นี่แหละครับ หนีทัพออกมา ที่น่าสนใจมากเลยก็คือเพปซินมันสามารถเดินทางขึ้นมาที่คอของเราได้ ในรูปแบบที่ต่างจากกรดไหลย้อนทั่วไปที่เราคุ้นเคยกันนะครับ คือกรดไหลย้อนแบบปกติเนี่ยจะรู้สึกแสบร้อนเหมือนไฟเลยใช่ไหมครับ แต่เพปซินมันสามารถลอยขึ้นมาในรูปแบบของละอองไอที่มองไม่เห็น คล้ายๆ กับหมอกจางๆ โดยที่เราไม่รู้สึกแสบร้อนอะไรเลย แต่ไอ้เจ้าละอองนี่แหละครับที่มันลอยขึ้นไปเกาะติดแน่นอยู่ที่ผนังลำคอของเรา ลองนึกภาพตามนะครับว่าเพปซินที่เกาะอยู่บนผนังคอเนี่ย มันก็เหมือนกับคราบจาระบีหรือน้ำมันเครื่องที่เปื้อนมือเรานะครับ ต่อให้เราเอาน้ำเปล่าราดลงไปเยอะแค่ไหน มันก็จะแค่ไหลผ่านไปเฉยๆ โดยที่ไม่สามารถล้างคราบเหนียวๆนั้นออกได้เลย เพปซินก็มีคุณสมบัติคล้ายกันเลยครับ คือมันเกาะติดกับเยื่อบุลำคอ แล้วน้ำดื่มที่เราดื่มเข้าไป มันก็แค่ไหลผ่านมันไปเท่านั้นเอง และที่แย่ไปกว่านั้นอีกก็คือไอ้เจ้าเพปซินที่เกาะอยู่นี่ มันไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ มันแค่รอเวลา พอเรากินอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์เป็นกรดเข้าไป อย่างเช่นน้ำส้ม มะเขือเทศ หรือน้ำอัดลม กรดพวกนั้นนะครับ มันจะไปปลุกให้เพปซินที่สงบนิ่งอยู่ ตื่นขึ้นมาทำงาน แล้วงานของมันคืออะไร ก็คือการย่อยโปรตีน ซึ่งก็เท่ากับว่ามันเริ่มย่อยผนังลำคอของเราเองทำให้เกิดการระคายเคือง แล้วก็อักเสบตามมานั่นเองครับ ดังนั้นครับ ไอเสมหะที่เรารู้สึกได้เนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่สิ่งสกปรกเลยนะครับ แต่มันคือกลไกป้องกันของร่างกายเราเอง ร่างกายของเรากำลังพยายามสร้างเกราะป้องกันขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับการโจมตีทางเคมีจากเพปซิน นี่คือจุดเปลี่ยนความเข้าใจที่สำคัญมากๆเลยครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะฮะ ลองดูเคสของลุงมานพอายุ 63 ปี ลุงมานพมีอาการกระแอมตลอดเวลาเลย ถือขวดน้ำจิบทุกๆ 2 นาที ลองมาหมดแล้วทั้งยาปฏิชีวนะ ยาแก้ไอ แต่ก็ไม่ดีขึ้นเลย สิ่งที่ไม่มีใครรู้ก็คือ ตลอด 6 เดือนที่ผ่านมา ลุงมานพแอบกลัวว่าตัวเองอาจจะเป็นมะเร็งในลำคอ แต่พอไปพบแพทย์แล้วส่องกล้องดู ก็ไม่พบเนื้องอกอะไรเลยครับ สิ่งที่พบคือผนังคอด้านหลังที่แดงแล้วก็ระคายเคืองอย่างหนัก ซึ่งวินิจฉัยได้ว่าเป็นอาการระคายเคืองเรื้อรังจากกรดไหลย้อนแบบเงียบนั่นเอง แล้วเราจะจัดการกับเพปซินตัวปัญหาไปได้ยังไงกันล่ะ ต่อไปนี้คือโปรโตคอล 3 ระดับที่เราสามารถเริ่มทำได้เพื่อบรรเทาอาการครับ แต่ก่อนจะเริ่มนะครับ มีเรื่องสำคัญมากๆเลย หากว่ามีอาการที่เป็นสัญญาณอันตรายเหล่านี้ เช่น กลืนลำบากหรือเจ็บมากๆ น้ำหนักลดฮวบฮาบ มีเลือดออกหรือเสียงแหบเป็นเวลานาน ขอให้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจประเมินอย่างละเอียดทันทีเลยนะครับ อย่าเพิ่งลองทำอะไรด้วยตัวเอง แต่ถ้าไม่มีสัญญาณเตือนเหล่านี้ ก็สามารถลองใช้กลยุทธ์ต่อไปนี้เพื่อดูแลตัวเองเบื้องต้นได้ โปรโตคอลของเราแบ่งออกเป็น 3 ระดับง่ายๆเลยครับ คือล้าง สร้าง แล้วก็หยุด เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันทีละขั้นตอน ยังจำภาพคราบน้ำมันเครื่องได้ไหมครับ เราต้องการสบู่เพื่อล้างมันออกใช่ไหมครับ สบู่เคมีสำหรับเพปซินก็คือความเป็นด่างครับ จากงานวิจัยในห้องทดลองเขาพบว่าเพปซินจะหยุดทำงานอย่างถาวรเลยเมื่อเจอกับสภาวะที่มีค่า pH สูงกว่า 8.8 วิธีแรกในการสร้างสภาวะด่างก็คือผสมเบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชากับน้ำเปล่า 1 แก้วครับ ใช้กลั้วคอลึกๆเลยนะ ประมาณ 30 วินาทีแล้วบ้วนทิ้ง ย้ำอีกครั้งนะครับว่าห้ามกลืน ควรทำหลังอาหารทุกมื้อแล้วก็ก่อนนอน หรืออีกวิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือการจิบน้ำด่างบรรจุขวดที่มีค่า pH 9 ขึ้นไปหลังมื้ออาหาร อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ที่มีโรคไตหรือความดันโลหิตสูง ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนใช้วิธีเบกกิ้งโซดา ถ้าหากว่าการล้างอย่างเดียวยังไม่พอ เราต้องเพิ่มเกราะป้องกันเข้าไปด้วย ผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปที่มีส่วนผสมของโซเดียมอัลจิเนตสามารถช่วยได้ครับ มันจะทำหน้าที่สร้างแผ่นเจลคล้ายๆกับแพลอยอยู่บนผิวของอาหารในกระเพาะ เพื่อกันไม่ให้กรดและเพปซินไหลย้อนขึ้นมาได้ เคล็ดลับก็คือให้ทานหลังอาหารทันทีเลย แล้วก็พยายามอย่าดื่มน้ำตามเยอะๆนะครับ เพราะมันจะทำให้แพเจือจางลง ระดับสุดท้ายคือการหยุดเติมเชื้อไฟ หรือก็คือการหยุดกินอาหารที่จะไปปลุกเพปซินให้ทำงาน ลองงดอาหารกลุ่มนี้โดยสิ้นเชิงเลยนะฮะ เป็นเวลาสัก 2-3 สัปดาห์ ซึ่งก็ได้แก่พวกผลไม้รสเปรี้ยว มะเขือเทศ อาหารเผ็ด กาแฟ ช็อกโกแลต และน้ำอัดลมทั้งหมด เพื่อสังเกตดูว่าอาการดีขึ้นไหม หลังจากนั้นค่อยๆ ลองกลับมากินทีละอย่าง เพื่อดูว่าร่างกายเราไวต่ออาหารชนิดไหนเป็นพิเศษ พอมาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะรู้สึกดีขึ้นมากแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราทำไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการจัดการที่ปลายเหตุนะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราต้องไปแก้ที่ต้นตอของปัญหาจริง ๆ การใช้เบกกิ้งโซดาหรือน้ำด่างเนี่ยก็เหมือนกับการดับไฟที่กำลังลุกไหม้ครับ มันช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้ดีมาก แต่ตราบใดที่เรายังไม่ไปปิดวาล์วแก๊ส ไฟมันก็พร้อมจะลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ การปิดวาล์วแก๊สในที่นี้ก็คือการป้องกันไม่ให้กรดไหลย้อนเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ซึ่งทำได้โดยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพื้นฐานเหล่านี้ครับ ปรับอาหารโดยรวมให้มีกรดน้อยลง ไม่กินอาหารมื้อดึกอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงก่อนนอน ยกหัวเตียงให้สูงขึ้น เพื่อใช้แรงโน้มถ่วงช่วยป้องกันการไหลย้อน ควบคุมน้ำหนัก แล้วก็หลีกเลี่ยงการใส่เสื้อผ้าที่รัดแน่นเกินไป พอพูดเรื่องเสมหะติดคอมาถึงตรงนี้ ก็นึกถึงคนไข้หลายท่านเลยครับ ที่กระแอมทุกวันมาหลายปี คิดว่าเป็นภูมิแพ้หรือคอแห้ง ดื่มน้ำมากแค่ไหนก็ไม่หาย พอมาเข้าใจว่าเป็นเพปซินจากกรดไหลย้อนเงียบ แล้วลองกลั้วเบกกิ้งโซดาบวกกับปรับอาหาร แค่สัปดาห์เดียวก็รู้สึกต่าง ไม่รู้ว่ามีใครกำลังมีอาการแบบนี้อยู่บ้าง หรือเคยลองวิธีไหนแล้วได้ผลกันบ้าง เอาละครับ เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดกันอีกครั้ง เพื่อให้เข้าใจถึงแก่นของปัญหานี้กันเลย ประเด็นสำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือความรู้สึกน่ารำคาญในลำคอนั้น ส่วนใหญ่ไม่ใช่เสมหะ แต่คือเอนไซม์เพปซิน น้ำเปล่าล้างมันไม่ออก แต่ความเป็นด่างทำได้ โปรโตคอล 3 ระดับ ทั้งการล้าง การสร้างเกราะ แล้วก็การหยุดตัวกระตุ้น จะช่วยบรรเทาอาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ท้ายที่สุดแล้ว การแก้ปัญหาที่ยั่งยืนคือการกลับไปจัดการที่ต้นตอ นั่นก็คือภาวะกรดไหลย้อนนั่นเอง จำไว้ให้ดีเลยนะครับว่า ความรู้สึกเรื้อรังในลำคอเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาที่คอเลยแม้แต่น้อย แต่เป็นสัญญาณเตือนจากกระเพาะอาหารของเราครับ และเมื่อเราเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงได้แล้ว การหาทางออกที่ถูกต้องก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
อายุ 60 เท่าต้องดู 8 สาเหตุเสมหะทุกเช้า และวิธีล้างออกหมด
เคยเป็นกันไหมครับ ตื่นเช้ามายังไม่ทันจะลุกเลยนะ ก็รู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอ ต้องไอ ต้องกระแอมตลอดเวลา เสมหะมันเหนียวเหนียวๆขับออกก็ยาก แล้วก็อดคิดไม่ได้ว่า เอะหรือนี่จะเป็นเรื่องปกติของคนแก่กันนะ บอกตรงนี้เลยนะครับว่า ไม่ใช่เลยครับ เรื่องนี้ไม่ปกติเลย ถ้าอายุเกิน 60 แล้วเจอปัญหานี้ทุกเช้าเนี่ย มันไม่ใช่สัญญาณว่าร่างกายเรากำลังจะพังนะครับ แต่มันคือภาษาที่ร่างกายพยายามจะสื่อสารกับเราอยู่ต่างหาก วันนี้เราจะมาถอดรหัสกันครับ กับ 8 สาเหตุสำคัญของเสมหะยามเช้า ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงสัญญาณเตือนที่จริงจังมากๆ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่สาเหตุกลุ่มแรกกันก่อนเลยดีกว่า พวกนี้เนี่ยมักจะมาจากสิ่งรอบๆตัวเรา หรือสิ่งที่เรากินเข้าไปโดยไม่รู้ตัวครับ สาเหตุยอดฮิตอันดับแรกเลยก็คือ น้ำมูกไหลลงคอจากภูมิแพ้ครับ พูดง่ายๆก็คือ ปกติน้ำมูกควรจะไหลออกทางจมูกใช่ไหมครับ แต่นี่มันดันไหลย้อนกลับลงไปที่คอแทน มันก็เลยไประคายเคืองทำให้เราไอไม่หยุด ยิ่งพออายุมากขึ้นเนี่ย เนื้อเยื่อในจมูกกับคอเราจะบางลงทำให้การกำจัดเมือกพวกนี้มันยากขึ้นไปอีก และเรื่องที่น่าแปลกใจมากก็คือ งานวิจัยเขาบอกว่าประมาณ 30%ของคนอายุเกิน 60 จู่ๆก็เป็นภูมิแพ้กับสิ่งใหม่ๆ ขึ้นมาได้ ทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะ อาจจะแพ้ฝุ่นแพ้ขนสัตว์ อย่างกรณีของคุณป้าลินดา อายุ 69 ไอทุกเช้ามาตั้ง 6 เดือน สุดท้ายเพิ่งมารู้ตัวว่า อ๋อ เป็นภูมิแพ้ไรฝุ่นนี่เอง อีกสาเหตุหนึ่งที่มาแบบไม่เมียกเลยก็คือ กรดไหลย้อนครับ แต่สำหรับผู้สูงวัยส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการแสบร้อนกลางอกนะ แต่กรดมันจะค่อยๆ ไหลย้อนขึ้นมาระคายเคืองคอเราตอนที่หลับอยู่ ร่างกายก็เลยต้องสร้างเมือกหนาๆขึ้นมา เป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเอง อย่างคุณป้าจินตนาอายุ 67 ท่านต้องกระแอมตลอดเวลาจนเสียความมั่นใจไปเลย ซึ่งสาเหตุก็มาจากเรื่องนี้นี่แหละครับ เรื่องนี้หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลยนะคะว่า ต้นตอของอาการไอมีเสมหะเนี่ยอาจจะไม่ได้มาจากปอด แต่อยู่ในตู้ยาที่บ้านเรานี่เอง โดยเฉพาะยาลดความดันกลุ่มที่เรียกว่า ACE inhibitor ซึ่งเป็นยาที่ใช้กันเยอะมาก คือยาพวกนี้เนี่ยมันจะไปเพิ่มสารเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่า bradykinin ซึ่งเจ้าสารตัวนี้แหละที่มันไประคายเคืองทางเดินหายใจ แล้วก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้างเสมหะมากขึ้น และประเด็นที่น่าสนใจมากๆก็คือ ผู้หญิงมีโอกาสที่จะเจอผลข้างเคียงนี้มากกว่าผู้ชายถึง 2 เท่าเลยนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่หลายคนมักจะมองข้ามไป งั้นสำหรับ 3 สาเหตุแรกที่เราคุยกันไปเนี่ย ลองเริ่มจากวิธีง่ายๆ พวกนี้ก่อนได้เลยครับ ถ้าเป็นเรื่องภูมิแพ้ ก็อาจจะลองใช้เครื่องฟอกอากาศ หรือล้างจมูกด้วยน้ำเกลือก่อนนอนดู ถ้าสงสัยเรื่องกรดไหลย้อน ก็ลองกินมื้อเย็นให้น้อยลง งดกาแฟตอนดึกๆ หรือยกหัวเตียงให้สูงขึ้นนิดหน่อย แต่ถ้าอาการไอเนี่ยมันเริ่มมาพร้อมกับยาตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา สิ่งสำคัญที่สุดเลย คือต้องปรึกษาคุณหมอนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูกลุ่มสาเหตุที่เกิดจากความเสียหายที่มันสะสมมานาน หรือว่าเป็นผลมาจากไลฟ์สไตล์ในอดีตของเรากันบ้างครับ สำหรับหลายๆ คนเลยนะครับ แม้ว่าจะเลิกบุหรี่ไปเป็น 10 10 ปีแล้ว แต่แผลเป็นจากการสูบบุหรี่มันยังอยู่ในปอดครับ คือในทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันมีขนเล็กๆ ที่เรียกว่าซีเลีย คอยทำหน้าที่เหมือนไม้กวาดจิ๋วๆ กวาดเสมหะออกไป แต่การสูบบุหรี่มันไปทำลายเจ้าขนพวกนี้อย่างถาวร พอไม้กวาดมันพัง ปอดก็เลยต้องสร้างเสมหะออกมามากขึ้นเพื่อชดเชย อย่างคุณป้าดวงใจอายุ 73 เลิกบุหรี่มา 15 ปีแล้วนะ แต่ก็ยังไอมีเสมหะทุกเช้า สิ่งที่พอจะช่วยได้คือดื่มน้ำให้เยอะๆ แล้วก็อาจจะลองดื่มชาเขียวเพื่อช่วยต้านอนุมูลอิสระครับ และนี่คือสาเหตุที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของโรคปอดเรื้อรังได้เลย อันนี้คือเกณฑ์ทางการแพทย์ที่ชัดเจนมากเลยครับสำหรับโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังหรือ COPD ถ้ามีอาการไอมีเสมหะเกือบทุกวัน ติดต่อกันอย่างน้อย 3 เดือน แล้วก็เป็นแบบนี้ซ้ำๆมา 2 ปีขึ้นไป อย่าปล่อยผ่านเด็ดขาดนะครับ อย่างคุณป้าเอมอนอายุ 75 ตอนแรกท่านคิดว่าเป็นแค่ภูมิแพ้ตามฤดูกาล แต่สุดท้ายก็พบว่าเป็นโรคหลอดลมอักเสบเรื้อรัง การดูแลตัวเองเบื้องต้นก็คือ พยายามหลีกเลี่ยงควันและฝุ่นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ บางทีสาเหตุมันก็ง่ายกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ นั่นก็คือภาวะขาดน้ำธรรมดาธรรมดานี่เอง พอเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะเก็บน้ำได้ไม่ดีเท่าเดิม แถมความรู้สึกกระหายน้ำก็ลดลงอีกทำให้หลายคนเลยใช้ชีวิตโดยมีภาวะขาดน้ำเล็กๆ น้อยๆ แบบไม่รู้ตัว ลองดูภาพนี้สิครับ เห็นชัดเลยนะ การขาดน้ำเนี่ยมันจะเปลี่ยนเสมหะที่ควรจะใสๆลื่นๆ ให้กลายเป็นสารที่เหนียวข้นเหมือนกาวเลย มันจะเกาะติดคอทำให้ไอออกมาได้ยากมากๆ วิธีแก้ก็ตรงไปตรงมาเลยครับ คือจิบน้ำตลอดทั้งวัน หรือกินผลไม้ที่มีน้ำเยอะๆ อย่างแตงโม หรือส้มก็ช่วยได้เยอะเลย เอาล่ะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาพูดถึงสาเหตุที่อาจจะอันตรายที่สุด แล้วก็มักจะซ่อนตัวอยู่โดยที่เราไม่ค่อยรู้กันครับ หนึ่งในสาเหตุที่น่ากังวลก็คือ ระบบภูมิคุ้มกันของเรานี่แหละครับ ที่ทำงานช้าลง คือพออายุเกิน 60 ไปแล้วเนี่ย ระบบป้องกันของร่างกายจะตอบสนองได้ไม่เร็วเท่าเดิมทำให้เชื้อโรคหรือสารระคายเคืองต่างๆ มันอยู่ในร่างกายเราได้นานขึ้น ร่างกายก็เลยต้องพึ่งพาเสมหะ ให้เป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายในการต่อสู้ ดังนั้นการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยอาหารดีๆ อย่างผักใบเขียว ถั่วต่างๆ แล้วก็โปรไบโอติกจากโยเกิร์ตจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ และนี่คือสาเหตุที่อันตรายที่สุดและคนส่วนใหญ่มองข้ามไปเลยครับ นั่นคือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ คือตอนที่เราหลับเนี่ยทางเดินหายใจของเรามันจะยุบตัวลงทำให้เราหยุดหายใจไปเป็นช่วงๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ ร่างกายจะเข้าสู่ภาวะตื่นตระหนก ซึ่งจะไปสร้างการอักเสบ และกระตุ้นให้ร่างกายผลิตเสมหะออกมามากขึ้นครับ และข้อมูลที่น่าตกใจมากก็คือ เกือบ1ใน 3 ของผู้หญิงที่อายุเกิน 65 ปี มีภาวะนี้อยู่ โดยที่ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะมักจะไม่มีอาการกรนเสียงดังแบบที่คนทั่วไปคุ้นเคย เขาเลยเรียกมันว่าภาวะหยุดหายใจแบบเงียบครับ อย่างกรณีคุณป้าเกษริน อายุ 72 ที่อาการไอเรื้อรังของท่าน สุดท้ายก็สืบไปเจอว่ามาจากสาเหตุนี้นี่เอง พอเราพูดเรื่องเสมหะตอนเช้ามาถึงตรงนี้ หลายคนอาจเคยคิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนแก่ ทนทนไปก็ได้ไม่ต้องไปสนใจ แต่จริงๆ แล้วเสมหะคือภาษาของร่างกายครับ มันกำลังบอกอะไรบางอย่างที่สำคัญกับเราอยู่ บางทีอาจจะแค่บอกว่าเราดื่มน้ำไม่พอ บางทีอาจจะเป็นผลจากยาที่ทานอยู่ หรือบางทีอาจเป็นสัญญาณของปัญหาที่ใหญ่กว่านั้น ไม่แน่ใจว่าท่านที่ฟังอยู่ตอนนี้ มีใครเจอปัญหาเสมหะตอนเช้าเป็นประจำบ้างไหมครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งสำคัญเลยคือ ให้ลองเริ่มจาก 4 ขั้นตอนง่าย ๆ แต่ได้ผลดีมากๆ เหล่านี้ก่อน ซึ่งทำเองได้ที่บ้านเลยครับ ก็คือการจิบน้ำตลอดทั้งวัน ไม่ใช่ดื่มทีเดียวหมดแก้วนะ 2 คือใช้สเปรย์น้ำเกลือล้างจมูกตอนกลางคืน 3 คือยกหัวเตียงให้สูงขึ้นนิดหน่อย และสุดท้ายคือดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆ ก่อนนอนค่ะ แนวทางที่ชัดเจนก็คือลองวิธีแก้ที่บ้านพวกนี้ดูก่อนสัก 2-4 สัปดาห์ แต่ถ้าอาการยังอยู่ หรือเป็นมานานหลายเดือนแล้วอย่าเพิกเฉยเด็ดขาดนะครับ เพราะเสมหะที่ไม่ยอมหายไปเนี่ยอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังขอความช่วยเหลือทางการแพทย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าสงสัยว่าอาจจะเป็น COPD หรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ สุดท้ายนี้อยากให้ลองฟังเสียงร่างกายของตัวเองอีกครั้งนะครับ ไม่ใช่ในฐานะเรื่องน่ารำคาญ แต่ในฐานะข้อมูลสำคัญที่ร่างกายกำลังส่งมาถึงเรา ร่างกายของคุณกำลังพูดอยู่ แล้วมันพยายามจะบอกอะไรกับคุณครับ